สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีดูพระขุนแผนพรายกุมารบล็อกแรกพิมพ์ใหญ่ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ สำหรับตำหนิด้านหน้านะครับ พระกาศติดคมเป็นแท่งนะครับ สอง กนกซุ้มผิวไหวสวยงามนะครับ สามนะครับเห็นรายละเอียดพระพักตร์ลางๆนะครับตำหนิที่สี่นะครับ บอลที่ทาเอาไว้มีความแห้งเก่าเป็นธรรมชาตินะครับ ห้า รูปกุมารพนมมือสองด้านนะครับ หก สังกติพาดลงมาอย่างชัดเจนนะครับ เจ็ด เสาด้านนี้ปรากฏที่ว่างตรงกลางมากกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับ แปด รูปกุมารพนมมือสองด้านนะครับสำหรับตำหนิด้านหลังนะครับ หนึ่ง เส้นยานติดคมชัดเป็นธรรมชาตินะครับ สอง มักมีเนื้อเกินเล็กน้อยตามขอบขององค์พระ ซึ่งเกิดจากการกดพิมพ์ขององค์พระนั่นเองนะครับสำหรับตำหนิพระขุนแผนพรายกุมารบล็อกแรกพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทิมก็ได้จบเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ